ไม่ใช่ทุกฤาษีจะควบคุมกาลเวลาได้ ไม่ใช่ทุกเทพจะสามารถชี้นิ้วให้พรสำเร็จ แต่ท่านผู้นี้คือหนึ่งเดียว ผู้มีเศียรเสือดุจราชาแห่งป่าใหญ่ ผู้ชี้ทางให้ผู้ศรัทธาก้าวข้ามผ่านเคราะห์กรรม และนี่คือพ่อปู่เสือกาฬสิทธิ์ฤาษีหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอทายาทพุทธาคม หลวงพ่อกวย แห่งวัดโฆสิตารามครับ นี่เลยครับผมได้มานะครับ อี พี นี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักพ่อปู่เสือกาฬสิทธิ์ฤาษีหลวงพ่อเกาะแห่งวัดท่าสมอนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมตำนานพ่อปู่เสือฤาษีกาฬสิทธิ์กันนะครับแล้วก็ไปชมพุทธคุณของรุ่นนี้และที่สำคัญนะครับไปส่องพระแท้องค์จริงสำหรับรุ่นนี้กันได้เลยครับในสมัยโบราณในห้วงกาลที่โลกยังเต็มไปด้วยสรรพชีวิตที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า เราฤาษีร้อยแปดองค์ได้ถูกส่งมายังโลกมนุษย์เพื่อรักษาสมดุลแห่งโลกธาตุท่ามกลางเหล่าฤาษีผู้เรืองเวทเหล่านั้นมีหนึ่งองค์ที่โดดเด่นเหนือผู้ใดนามว่าพระกาฬสิทธิ์ฤาษีที่รู้จักกันในนามพ่อปู่เสือเทวฤทธิ์ผู้มีหน้าที่กำราบพลังต่ำและปกป้องโลกทั้งในมิติที่เห็นและมองไม่เห็นแต่เบื้องหลังใบหน้าเสืออันสง่างามนั้นมีตำนานเก่าแก่ที่เล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณว่ากันว่าในยุคแห่งการบำเพ็ญเพียรนั้นพระฤาษีกาฬสิทธิ์กับพระฤาษีปัตตภาหรือพระฤาษีหน้ากวางนะครับเคยเป็นสหายสาบานร่วมสำนักเดียวกันณอาสมของพระฤาษีวสิทธิ์เมื่อบารมีแก่กล้าขึ้นต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปบำเพ็ญตนในป่าลึกแต่ยังคงสายสัมพันธ์เยี่ยมเยียนกันอยู่เสมอจนวันหนึ่งพระฤาษีกาฬสิทธิ์ตั้งใจไปหาเพื่อนรักและหมายใจจะทดลองวิชาอาคมที่ได้บำเพ็ญมาเมื่อพบกันทั้งสองก็โอ้อวดถึงฤทธิเดชตบะแห่งบารมีของตนจึงตกลงกันว่าจะทดลองวิชาด้วยการแปลงกายด้วยมนต์อาคมที่ศึกษามาอย่างช่ำชองพระฤาษีกาฬสิทธิ์แสดงฤทธิ์แปลงกายให้เศียรของตนกลายเป็นเสือสีทองเหลืองอร่ามงามสง่าขณะที่พระฤาษีปัตตภาก็สำแดงฤทธิ์ให้เศียรของตนแปรเปลี่ยนเป็นหน้ากวางที่เกรงขามทั้งสองต่างชื่นชมซึ่งกันและกันแต่ตั้งใจจะกลับร่างเดิมด้วยน้ำมนต์ที่เตรียมไว้แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพระฤาษีอุตริฤาษีผู้แอบดูอยู่ในเงามืดได้ฉวยโอกาสแย่งชิงขันน้ำมนต์ทั้งสองใบแล้วสาดน้ำทิ้งจนหมดสิ้น เมื่อน้ำมนต์สูญไปพระฤาษีกาฬสิทธิ์และพระฤาษีปัตตภาจึงไม่สามารถคืนสู่ร่างเดิมได้อีก ด้วยโทสะและความโศกาทั้งสองจึงร่วมสาปพระฤาษีอุตริให้กลายเป็นฤาษีหน้าลิงในบัดดลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโลกมนุษย์จึงมีราศีสามตนที่มีเศียรประหลาด ฤาษีหน้าเสือ ฤาษีหน้ากวาง และฤาษีหน้าลิง แต่กาลเวลาก็ช้าล้างความแค้นไปในที่สุดฤาษีทั้งสามอโหสิกรรมให้แก่กัน และมุ่งหน้าสู่เส้นทางธรรมะตามวิถีของตน และพ่อปู่เสือหรือพระกาฬสิทธิ์ฤาษีผู้มีเศียรเป็นเสือ จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ครองพลังแห่งธรรมชาติ ผู้พิทักษ์โลกธาตุและผู้สำเร็จชัยชนะเหนือกาลเวลา นามของท่านกาฬสิทธิ์หมายถึงผู้ชนะกาลเวลา ผู้ที่แม้แต่กาลเวลาเปลี่ยนผันฤทธิ์บารมีและการคุ้มครองโลกมนุษย์ ยังคงดำรงสืบไปไม่เสื่อมคลาย พระกาฬสิทธิ์ฤาษีหรือที่รู้จักกันในนามพ่อปู่เสือนะครับมิใช่เพียงฤาษีผู้เรืองฤทธิ์ในตำนาน แต่ท่านยังได้รับการเคารพบูชาในยุคปัจจุบัน ทุกครั้งที่หลวงพ่อเกาะทำพิธีมงคลนะครับ จะต้องเริ่มด้วยการบวงสรวงบอกกล่าวพ่อปู่เสือก่อนเสมอ เพราะเชื่อกันว่าท่านมีอานุภาพสูงสุดในการปกปักคุ้มครองและเสริมบารมีนะครับสำหรับพ่อปู่เสือกาฬสิทธิ์หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอรุ่นนี้นะครับจะเป็นปางสำเร็จแก้วนะครับ โดยมือซ้ายของท่านถือแก้วสารพัดนึก มือขวาชี้นิ้วประทานพรนะครับ เปรียบเสมือนการบันดาลพรให้สมปรารถนาในสิ่งที่ขอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภความสำเร็จอำนาจวาสนา หรือการชนะต่ออุปสรรค เสือในนามของพ่อปู่หมายถึงพลังอำนาจสงบนิ่ง พร้อมทั้งเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะที่สง่างาม ผู้ครองศักดิ์ศรีสูงส่ง ไม่ลุกลานผู้ใดโดยไร้เหตุผล แต่ก็พร้อมจะปกป้องด้วยฤทธิ์บารมี ความเชื่อเรื่องพุทธคุณของพ่อปู่เสือนะครับ ก็จะมีคุ้มครองป้องกันภัยทั้งในมิติที่เห็นและไม่เห็น เสริมบารมีให้ผู้มีบริวารมีอำนาจน่าเกรงขาม ส่งเสริมให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตราย หนุนดวงช่วยให้สำเร็จตามตั้งจิตที่ขอพร ปัดเป่าอำนาจลึกลับภูตผีปีศาจและสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย การบูชาพ่อปู่เสือจึงไม่ใช่แสวงหาอำนาจเพื่อตนเอง แต่เพื่อส่งเสริมพลังแห่งธรรมะภายในให้กลายเป็นผู้มีศักดิ์ศรี ผู้ชนะเหนืออุปสรรค และผู้รักษาความสงบอย่างแท้จริง พ่อปู่เสือ ผู้ครองพลังแห่งธรรมชาติ ผู้คุ้มครองโลกธาตุยังคงดำรงฤทธิ์บารมีและพร้อมประทานพรให้แก่ผู้ศรัทธาด้วยจิตบริสุทธิ์ทุกประการ เข้าพิธีพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรูปหล่อพ่อปู่เสือกาฬสิทธิ์ฤาษีนะครับ พิธีเททองหล่อพ่อปู่เสือขนาดเท่าองค์จริง แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อพ่อปู่เสือขนาดห้อยคอพิมพ์ฐานสูง รุ่นยกฐานะนะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่วัดท่าสมอ โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเกาะอภากโลเป็นองค์ประธาน แล้วก็พระอาจารย์อดิเรกอนุตตโรวัดหนองทรายเป็นองค์ปฐมกรรม เททององค์นำฤกษ์ในพิธีนะครับ พร้อมพระเกจินั่งปกคุมธาตุสี่ทิศ หลวงพ่อเพชรวัดประดู่ทรงธรรม หลวงพ่อสมบุญวัดโคกสลุด หลวงพ่อบุญยังวัดโคสิตาราม พระอาจารย์ธีรวัฒน์วัดหนองราชวัฒน์นะครับ ณ มณฑลพิธีหน้าวิหารมหาอุด สี่ร้อย ปีวัดท่าสมอครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของรุ่นนี้ทุกขั้นตอนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์จริงกันเลยครับแม่นี่ครับ ผมได้มาเป็นเนื้อสำริดรายการที่หกนะครับจำนวนการสร้างเนี่ย เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะผมได้มาหนึ่งร้อยองค์นะ นี่ครับเขาจะมีสติกเกอร์ติดแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะเลย อืม อ่าเขามาบอกเป็นแบบนี้เลยครับรายการที่หกนะ เดี๋ยวผมหยิบสุ่มมาเป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ปึ๊บ อืมอ่า เดี๋ยวดูที่ผมจะโชคดีหรือเปล่านะ อ่ะ รายการที่หกเนี่ยนะครับเขาบอกอย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ รายการที่หกเนี่ยก็คือนี่นะครับเป็นเนื้อสำริดผลเขาบอกอย่างนี้นะ พิเศษ โค้ดลงท้ายหนึ่งลงยาสร้างแค่หนึ่งร้อยองค์นะครับแล้วก็พิเศษลงท้ายโค้ดเลขเก้าเนี่ยอุดมวลสารหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอสร้างหนึ่งร้อยองค์นะแม่ จำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับสำหรับรายการที่หกเนื้อสำริดนะครับ อ่ะ เอออ่ะนี่ครับซีนเดิมๆกล่องเดิมจะเป็นแบบนี้ครับเขาบอกรายการที่หกนะครับนี่ พ่อปู่เสือกระสิทธิ์ฤาษีนะครับนี่ อ่ะ มาชมองค์แรกกันเลย ฮึบ มาในกล่องอย่างดีเลยนะมีส ป๊าบ เป็นเนื้ออะไร โอ้นี่ครับ เป็นแบบนี้นะ อ่ะ เนื้อสำริดผลนะครับ นี่ ฮึบนี่ครับ อ๋อนี่ครับเป็นรูปพ่อปู่ชี้นิ้วเลยนะนี่ ถือแก้วนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาส่องดีกว่า นี่ครับ โอ้นี่ฮะ นี่ นี่ถือแก้วเขาเขียนว่านี่ครับ พ่อปู่เสือ นะครับ วัดท่าสมอปีจะสร้างกับปีสอง ปีหกแปดคือซึ่งปีนี้เองนะครับนี่ แหมพิธียิ่งใหญ่มากเลยครับ ด้านล่างอ๋อมีโค้ดสอเสือใช้ต่อนะครับองค์นี้แปดสี่สี่นะครับ แม่นี่ฮะ พ่อปู่เสือกระสิทธิ์นะครับนี่ แม่ อ่ะ จำนวนการสร้างนี่ต้องบอกว่าน้อยสุดๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มตัวอย่างอีกสักองค์ที่เผื่อจะโชคดีมั่ง แม่ หนึ่งในร้อยองค์ได้หรือเปล่าต้องมา ลังนึงเนี่ยมีแน่นอนนะจะองค์ไหนนะเนี่ย ฮึบ โดนหรือเปล่า ป๊าบ แม่ยังไม่โดนนะ นี่ครับ นี่ครับ นี่พ่อปู่เสือกรสิทธิ์นะ นี่ วัดท่าสมอองค์นี้หมายเลขอะไร อ๋อเลขก็หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับนี่ครับ มีโค้ดสอเสือก็คือสำริดนั่นเองนะ แม่ชื่อดีนะ สำริดผลนะครับนี่ สอเสือนะครับเหมือนกันนะโค้ดสอเสือเหมือนกันนะ นี่ฮะ แล้วก็ run number ใช้ตอกเป็นเลขไทยทั้งหมดนะครับ อ่านี่ฮะ สวยงามทีเดียวเลยครับสำหรับ รูปหล่อพ่อปู่ เสือนะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันดีกว่านะครับซึ่ง เป็นรายการบนๆบ้างละ ผมมีจำนวนจำกัดนะครับ รายการบนรายการสำริดผลนี่มีเยอะหน่อยเนาะอ่ะ ก็จะเป็นรายการที่อะไรเอ่ยกล่องสีเขียวเขาบอกติ๊กเกอร์ไหมอ่านี่ครับรายการที่ห้าแล้วกันกล่องสีเขียวรายการที่ห้าเนี่ย รายการที่ห้านะครับก็คือ เนื้อนวะแก่เงิน ลงท้ายด้วยหนึ่งลงยาสร้างยี่สิบองค์ ลงท้ายด้วยเก้าสร้างยี่สิบองค์จำนวนการสร้างเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับรายการที่ห้าเนื้อนวะโลหะ แก่เงินนะ แม่นี่ครับ อ่ะ เปิดเลย มาในกล่องกำมะหยี่อย่างดีเลยนะนี่ครับ ฮึบ ปุ๊บ ปึ๊บ อ๋อนี่ครับ เป็นอย่างไร คล้ายๆสำริดเหมือนกันนะเป็นนวะโลหะแก่เงินนี่ครับ กล่องเขาเขียนว่าไงนะ พ่อปู่เสือกรสิทธิ์นี่ อ๋อ นี่ครับ อ๋อนี่ครับ เขาเขียนนองอโค้ดนองอองค์นี้หมายเลขสามสิบสี่นะครับโค้ดคนละตัวนะ นี่ครับโค้ดคนละตัว เป็นนวะ แก่เงินนะครับนี่ฮะ อ๋อนี่ฮะ จำนวนการสร้างนี่ต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะนี่ครับ ชี้นิ้วเลยนะ นี่วัดท่าสมอปีหกแปดโค้ดคนละหนึ่งคนละคนละตัวกันนะอ่ะ เดี๋ยวไปรายการต่อไปกันดีกว่าสร้างน้อยมากเลยนะรายการนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นี่เลยรายการที่สี่รายการที่สี่เนี่ยก็คือ นะครับ รายการที่สี่เขาจะบอกแบบนี้นะเป็นเนื้อเงินนะครับพิเศษ เลขโค้ดลงท้ายด้วยหนึ่งลงยาจำนวนการสร้างเนี่ยสิบองค์แล้วก็ลงท้ายด้วยแปดหุ้มฐานทองคำอุ้ย มีลุ้นโค้ดลงท้ายด้วยเก้าหุ้มฐานทองคำด้วยนะสิบองค์จำนวนการสร้างเนี่ยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นครับ แม่ผมจะโชคดีหรือเปล่านะ หุ้มก้นทองคำต้องมาแล้วงานนี้ อืม หุ้มก้นทองคำต้องมา ปึ๊บ ป๊าบ ป๊าบแม่ยังไม่ได้เลยนะรอบนี้ นี่ครับเป็นเนื้อเงินนะ หนึ่งในเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะ แม่นี่ครับ กล่องเหมือนกันไหมกล่องนี่ นี่ครับ มีสกรีนนะครับพ่อปู่เสือกระสิทธิ์ฤาษีนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับเนื้อเงินนะ พ่อปู่เสือนะ นี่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  เนื้อเงิน นี่ครับเก้าสิบเก้าองค์นะ องค์นี้หมายเลขสามสิบแปดนะครับก็มีโค้ดงองูนะครับ นี่ นี่ฮะ สวยงามทีเดียวเลยนะสำหรับเนื้อเงินนะนี่ครับ อ่านี่ ผมมีทั้งหมดสามเนื้อนะครับคือก็เนื้อเงิน เนื้อนวะโลหะแล้วก็ เนื้อสำริดโชคนะครับเนื้อเงินเนี่ยก็จะได้กล่องสีเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่ครับหรือว่าจะเอาองค์ที่แกะก็ได้นะครับ นี่ฮะแล้วก็ส่วนสำริดสำริดเขาเรียกนะสำริดผลจะเป็นสีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอ่า ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับท่านใดสนใจวัตถุมงคลของทางร้านนะครับก็โทรหรือว่าแอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอไว้ได้เลยนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับจัดส่งไปรษณีย์ไทยแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับผม